ท่านผู้ชมที่เคารพครับวันนี้วันที่ 18 มกราคม 2565 นะครับ ผมมาอยู่ที่
ชัยบุรีเมืองนี้นั้นเป็นเมืองเก่า
เมืองชัยสุดอุตมบุรีหรือเมืองชัยบุรี วันนี้มีพิธีสำคัญยิ่งใหญ่มากครับ
ตำนานบอกเล่า
มีพิธีบวงสรวงสักการะ
พระยาหงสา
พระชัยราชวงศาซึ่งเป็นเจ้าเมืองี
วด สร้างบ้านแปลงเมืองให้รุ่งเรืองสง่าราศ
องค์ที่หนึ่งของ หมู่บ้านของเมืองนี้นะครับ พิธีก็จะอยู่บริเวณนี้อยู่หน้าอนุสาวรีย์ของท่านนะครับ
ี ปากน้ำสงครามนี้
มีการประดับประดาตกแต่งเดี๋ยวเราไปดู
มีความอุดมสมบูรณ์มากมาย
รายละเอียดขั้นตอนว่าเป็นยังไงจะตื่นเต้น
ชัยบุร
สนุกสนานอลังการเร้าใจขนาดไหนนะครับเชิญตามผมมาครับ
แดนนี้เมืองประวัติศาสตร์ งามดังเทพวาดปราสาทแดนสวงนภา น้ำโขงล้นฝั่งน้ำสงครามก็สวยงามตา น้ำทานสองสีธาราไหลพบมาดังใจสองเรา งามแสนงามตะวันใส ส่อง นั่งเรือลอยล่อง ชี้ชวนชมน้ำด้วยกัน ปากน้ำสงคราม
ท่านผู้ชมครับที่อยู่เบื้องหลังผมก็คืออนุสาวรีย์ของพระชัยราชวงศาท่านเป็นเจ้าเมืองคนที่หนึ่งของเมืองชัยสุดอุตมบุรีแห่งนี้เมืองชัยสุดอุตมบุรีแห่งนี้หรือที่ตั้งฉายาว่าคำแก้วศรีโคตบูรณ์เมืองแห่งนี้มีความสำคัญจากอดีตนะครับจดชาย ฝั่งนี้จดนครพนมฝั่งนี้ติดบึงกาฬแล้วก็ทางนั้นก็ติดสกลนครและเมืองนี้นะครับเป็นเมืองท่าที่มีความสำคัญเพราะว่าน้ำจากน้ำอูนน้ำสงครามเนี่ยมา ตรงกันกับน้ำโขงนั้นปากน้ำตรงนี้ก็เลยเป็นที่อุดมสมบูรณ์และเมืองเป็นเมืองท่าของการขนส่งขายสินค้าจังหวัดนครพนมเนี่ยเมืองชัยสุดอุตมบุรีแห่งนี้ก็เลยเจริญรุ่งเรืองเป็นอย่างมากเลยนะครับ ประวัติของเมืองนี้นะมันต้องโยงมาที่อำเภอท่าอุเทนด้วยก็คือมีท้าวหม้อตั้งแต่สมัยมาจากเมืองชัยบุรีเมืองไซยบุรีของทางลาวเมื่อประมาณเกือบ200 กว่าปีมาแล้วนะครับที่อพยพมานั้นกว่าจะมาเป็นเมืองชัยบุรีขณะนี้และที่
ล สอง
ผมได้มาช่วยเหลือเนี่ยประมาณ5
two two check
ปีมานี้ก็ทำให้เกิดความเจริญรุ่งเรืองวันนี้การบวงสรวงสักการะเจ้าเมืองชัยสุดอุตมบุรีแห่งวันนี้มีความสำคัญมากก็เลยจำเป็นจะต้อง
Check one two two two.
ได้มีพิธีอันยิ่งใหญ่สักหน่อยหนึ่งเดี๋ยวท่านผอ.พิชัยเสนจันทิชัยก็จะให้สัมภาษณ์ ผู้ใหญ่บ้านที่มี ส่วนในการพัฒน เมืองชัยสุดอุตมบุรีก็คือผู้ใหญ่ที่ยืนอยู่ข้างผมนี่แหละเป็นคนหนุ่มจิตใจพัฒนา เรามาพัฒนาช่วยกันมา 5-6 ปีแล้วครับและก่อนหน้าที่ผู้ใหญ่มาทำก็มากมายเพราะฉะนั้นประวัติศาสตร์เมืองนี้จะต้องจารึกชื่อของท่านผู้ใหญ่บ้าน ชื่ออย่างไร ผู้ใหญ่อาทิตย์นครังสุครับ ผู้ใหญ่อาทิตย์นครังสุไว้ว่าเป็นคนในประวัติศาสตร์ของเมืองชัยสุดอุตมบุรีแห่งนี้ ดีใจนะ ดีครับผม
รักสมัครไมตรีสาวชัยบุรี
ท่านผู้ชมที่เคารพครับคนสำคัญของ เมืองชัยสุดอุตมบุรีมีนามสกุลอยู่ที่เมืองนี้ด้วยเป็นผู้ที่พัฒนาผลักดันทำให้เมืองนี้โด่งดังขึ้นมาภายใน 4-5 ปีเป็นโต๊ะโผใหญ่เลย
แม่ทัพใหญ่ แม่ทัพใหญ่ เมืองชัยบุรี
พี่ชายผมพี่พ่อพันธุลภาแล้วก็
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
อยากพี่ทัตเทวินนะครับกติยรัตน์พี่พ่อพันธ์พูดแข่งเสียงดนตรีให้ผมหน่อยดังๆก็ได้ครับเชิญครับ
ครับผม ครับก็วันนี้ก็เป็นวันประวัติศาสตร์นะครับ ที่พวกเราได้ร่วมกัน พัฒนาเมืองชัยบุรีขึ้นมานะครับ เพราะว่าอย่างที่ผมได้กราบเรียนนะครับว่าชัยบุรีไม่ใช่ธรรมดา เพราะว่าเป็นเมืองที่มี story มีเรื่องราวและเป็นเมืองประวัติศาสตร์นะครับ ในการต่อสู้อะไรต่างๆกันแล้วแต่หรือจะเป็นเรื่องของศูนย์กลางการค้าการขายก็ที่ชัยบุรีเพราะเป็นปากน้ำ ครับเพราะฉะนั้นมาระยะหลังนี่นะฮะเรามีโครงการย้อนรอยโดยทางท่านอาจารย์พิชัยเสจันทิชัยนะครับ เราก็เลยมาจับมือกันช่วยกันฮะเนี่ยที่อยู่ข้างๆผมต้องใช้หมดเลย เพราะฉะนั้นก็ถือว่าวันนี้ก็เป็นวันสำคัญวันหนึ่งครับ ที่พวกเราจะได้ประกอบพิธีอันสำคัญคือบวงสรวง ท่าน
พระชัยราชวงศา
พระชัยราชวงศ์
ครับผม
เจ้าเมืองคนที่หนึ่ง
ครับเจ้าเมืองคนที่หนึ่งของชัยบุรีนะครับ ซึ่งวันนี้ ก็จะมีทางท่านพ่อเมืองก็คือทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมครับ ท่านชาทิตรุจนเสรีครับ มาเป็นประธานในการจุดเทียนบวงสรวง ถือว่าเป็นสิริมงคลครับท่านครับครับผมขอบคุณครับ
พี่ทัตเทวินขาดพี่ไม่ได้ครับช่วยพูดอะไรกับท่านผู้ชมสักหน่อย
วันนี้มาร่วมงานประวัติศาสตร์งานยิ่งใหญ่ท่านหมอพันธ์พูดสมบูรณ์แล้วผมไม่ต้องพูดมาก วันนี้ขอให้มีส่วนร่วมในความยิ่งใหญ่ของชัยบุรีครับ
ครับผมครับ
ขอบพระคุณมากครับขอบพระคุณมากครับ
ครับผมครับ
ท่านผู้ชมที่เคารพครับไม่อยากจะเชื่อก็ต้องเชื่อแหละครับเพราะว่าบุคคลที่อยู่ตรงหน้าผมนี่แหละครับเป็นผู้กระทำประกอบพิธีทางด้านจิตวิญญาณนะครับพ่อพราหมณ์แดงนะครับพ่อพราหมณ์ครับหลังจากพ่อพราหมณ์ได้ทำพิธีบวงสรวงสักการะทำพิธีเมื่อคราวก่อนโน้นนะครับปี2 ปีที่แล้วเมืองชัยบุรีก็เจริญรุ่งเรืองอย่างก้าวกระโดดเลยนะไม่ธรรมดาเลยครับอยากจะให้พ่อพราหมณ์ได้พูดถึงความศักดิ์สิทธิ์ของพิธีการที่จะทำคราวที่แล้วแล้วก็คราวนี้วันนี้ที่จะทำด้วยครับ
ครับเมื่อผมมาวางศิลาฤกษ์ทำพิธีครั้งที่หนึ่งนะที่เมืองชัยบุรีนะเจ้าชัยบุรีองค์นี้ถือว่าเป็นเจ้าเมืองที่ให้ความร่มเย็นและก็ เป็นเจ้าเมืองที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับที่พวกเราชาวชัยบุรีนะ แล้วถือว่า นครพนม และ ภาคอีสานของเรา แล้ว ชัยบุรีเนี่ยที่เจริญขึ้นมา แล้วก็มีความสะดวกสบายขึ้นมากมายเลย ก็ถือว่าเราได้มีเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจ ถือว่าเจ้าเมืองชัยบุรีเป็นสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจพวกเราชาวบ้านชัยบุรีทุกๆคนนะครับ ความศักดิ์สิทธิ์นั้น อยู่แม้กระทั่ง ตามสถานที่ต่างๆนะเหมือนกับพวกเราทุกคนที่ชัยบุรีเนี่ยในวันนี้นะท่านจะได้ ฟังมนต์บท 84,000 พระธรรมขันธ์นะครับ แล้วก็ท่านเปรียบเสมือนได้มีมนต์ตรึง นะและในครั้งนี้ก็ถือว่า โรคภัยไข้เจ็บต่างๆในวันนี้ พวกเราจะได้ฟังมนต์บทนี้เรียกว่าบท 84,000 พระธรรมขันธ์ และโรคภัยไข้เจ็บจะได้ปัดเป่าออกไป ฉะนั้นแล้ววันนี้ก็ทุกท่านนะครับ ผมอาจารย์แดงหรือพราหมณ์แดงนี่ก็ขออนุโมทนาให้ทุกๆคนนะครับ ที่ได้มาที่ชัยบุรีทุกคนขอให้พ้นทุกข์พ้นโศกพ้นโรคพ้นภัย สิ่งใด ๆ ที่มีความสุขแล้วก็ขอให้เกิดขึ้นกับท่านสุขแล้วก็ขอให้ท่านสุขอีกครับ จากอาจารย์แดงครับ
รักสมัครไม
ท่านผู้ชมที่เคารพครับคนที่มีความสำคัญในการพัฒนาเมืองชัยสุดอุตมบุรีแห่งนี้ จะขาดเฮียกระจายไม่ได้เลยนะครับฉายาท่านบ่อยจังหวัดครับเฮียกระจายครับ เห็นความเจริญของชัยบุรีแล้วรู้สึกยังไงบ้างในวันนี้ครับ
ก็มหัศจรรย์มาก ในความเปลี่ยนแปลงตั้งแต่ผมมาเริ่ม ริเริ่มทำ แพล่องน้ำโขงจากสะพานเทวดาศรีสงคราม มา บรรจบลงที่ปากน้ำชัยบุรี สู่แม่น้ำโขงณวันนั้นกับวันนี้ต่างกันมากครับ เพราะว่าความร่วมมือความสามัคคีของชาวบ้านเป็นใจหนึ่งเดียวหลอมรวมเป็น หนึ่งชีวิต จึงทำให้ชัยบุรีเป็นวันนี้ครับผม
ท่านผู้ชมที่เคารพครับตอนนี้ เราได้พาแขกผู้มีเกียรติที่มาร่วมในพิธีบวงสรวงสักการะเจ้าเมืองชัยสุดอุตมบุรีหรือเมืองชัยบุรี พระชัยราชวงศานะครับ วันนี้ก็ผ่านสถานที่สำคัญของบริเวณเมืองแห่งนี้นะครับ ย้อนรอยอดีต สมัยก่อนเมื่อ100-200 ปีที่แล้วคงจะสงบเงียบนะครับ แต่วินาทีนี้เมืองแห่งนี้เจริญรุ่งเรืองมากนะครับเดี๋ยวเราจะไปชมแหล่งท่องเที่ยว และก็สถานที่สำคัญทางประวัติศาสตร์ต่างๆนะครับ
ชัยบุรี แดนนี้เมืองประวัติศาสตร์ งามดังเทพวาดปราสาทแดนสวงนภา น้ำโขงล้นฝั่ง น้ำสงครามก็สวยงามตา น้ำทานสองสีธารา ไหลพบมาดังใจสองเรา งามแสนงามตะวันใสส่อง นั่งเรือลอยล่อง ชี้ชวนชมน้ำด้วยกัน ปากน้ำสงคราม น้ำโขงช่างงามเฉิดฉัน เหมือนใจอายผูกสัมพันธ์แม่จอมขวัญสาวชัยบุรี
ศาลาอุ่นอัว โอ้ศาลาอุ่นอัว
ขอพรพระธาตุให้รักสองเรามั่นคง โอ้น้องชมยง
ท่านสร้างได้ปีเดียวท่านก็หนีไปเพราะ 2370ถูกอนุวงศ์ก็หนีไป
อย่าลืมคำมั่นกับพี่ หากน้องเมตตา จะกลับมาเมืองชัยบุรี ปลูกรักสมัครไมตรี สาวชัยบุรีได้โปรดเห็นใจ งามแสนงามตะวันใสส่อง นั่งเรือลอยล่อง ชี้ชวนชมน้ำด้วยกัน
โอ้
ปากน้ำสงครามน้ำโขงช่างงามเฉิดฉัน
ว้าว เฮ้ย เรายังไม่ได้เคยมานะเรายังไม่เคยมานะเฮ้ย
เหมือนใจ
โอ้
อายผูกสัมพันธ์แม่จอมขวัญสาวชัยบุรี
เออ นี่
ขอพรพระธาตุให้รักสองเรามั่นคง
โอ้ดี
โอ้น้องชมยง อย่าลืมคำมั่นกับพี่ หากน้องเมตตาจะกลับมาเมืองชัยบุรี ปลูกรักสมัครไมตรี สาวชัยบุรีได้โปรดเห็นใจ ปลูกรักสมัครไมตรี สาวชัยบุรี หากอายแน่เด้อ
ท่านผู้ชมที่เคารพครับตอนนี้คณะของเราก็มาที่ เมืองชัยสุดอุตมบุรีเรามาที่วัดยอดแก้วคณะท่องเที่ยว VIP นะครับก็พากันมา ซึ่งคณะที่มานี่ไม่รู้นะครับว่าผมเป็นเจ้าของผู้สร้างพระประธานในพระอุโบสถนะครับ
ชัยบุรีเมืองนี้นั้นเป็นเมืองเก่า ตำนานบอกเล่า พระยาหงสาวดี